จะมาอัด Y C T นะสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบกัน หน้าที่สามสิบเอ็ด เป็นหน้าที่สามสิบเอ็ดนะ มันโคตรดอทเลย สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด ก็สามสิบสามสิบเอ็ดนี่ คือให้ทายนะอันนี้ยกเว้นนะ นั่นคือปี ปีหนู จืบนี่ไม่ต้องหลายปีแล้วก็ สองนี่ก็คือ และ cat 动物歌小狗小狗汪汪汪，小猫小猫喵猫猫，小牛小牛猫猫猫，小小羊小羊你咩咩咩咩咩，你就是我。我跟真认奥，真认奥，คือสามสิบสาม ถ้าอันจะรู้ อย่าเป็นได้ คือห้า ห้า D C C หก C เจ็ด B แปด A บนนี้ก็ถูกแล้ว คือแปด我是商店学校โรงเรียน 在อยู่เ谢谢ขอบคุณ是ไป你们พวกคุณ พวกเราก็คือ我们หนาที่ไหน มันหนา มันหนาที่ไหนนะ มันคือคนละหนากันแบบที่ละเสียเซี่ยวโรงเรียน แล้วก็商店ร้านค้า นี่ read and read listen 你姐姐在家吗？不在，她在学校。谢谢，再见，再见。ด้านล่างนะ我是商店，你们是吗？我不不是，我们在家。妈妈，我是。วันหน้านี้ก็ ยังเส้นนะ แต่你的姐姐家吗ก็ต้องชี้ไปที่他不在。你去哪แล้วก็ต้องไปชี้ที่我不是学校แล้วก็你เอาให้ชั่ว不是学校แล้วก็ ก็ก็อันนี้คือ อันนี้ ซูมไปก่อน The lead and point. Listen. 鼻鼻子鼻子这儿，鼻子在这儿，鼻子鼻子鼻子在这儿，耳朵耳朵耳朵在这儿，眼睛眼睛眼睛在这儿，头发头发头发在这儿，小手小手小手手在在哪儿？บางทีมันจะเร็วขึ้นนะ鼻子鼻子鼻子在哪儿？在这儿。耳朵耳朵耳朵在这儿，眼睛眼睛眼睛在这儿，头发头发头发在这儿，小手小手小手手在这儿，在哪儿？นี่ก็คือ mini story ไม่ใช่นะ 现你们去哪儿？โอ้ยเมื่อกี้อาจจะขัดเป็นไม่ไม่ไม่ได้ story 你们去哪儿ก็คือเจ้า加油加油加油ทุกคนบอกเจียโยคือเต่าเต่าตัวนี้ก็คือเจียโยเป็นอะไรเขาถามว่าเต่าเป็นอะไรอืมเอ็น到了谢谢你们。你们去哪儿？我是学校，我是商店，我回家。回ก็กลับฉันกลับบ้านต้องคือดีกับบีสลับกันน่ะนี่นี่ด้านล่างนะมาถึงด้านล่างมันสลับกันคือกากบาทนี่คือติ๊กถูกอันนี้คือกากบาทนี่แหละถูกแล้วกากบาทนี่คือติ๊กถูกอาจจะไม่เหมือนกันคือ D อันนี้คือต้องเป็น D D D C A B ผิดนะตัวน่าสิบเก้าแล้วบทที่เก้า Let's learn 星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสเริ่มใหม่แล้ว Let's learn 星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天หรือ星期日วันอาทิตย์เขาคนจีนเขานิยมใช้星期天มากกว่า อันนี้คือ จงลื่อชงลื่อวันเกิดของคุณหรือว่าวันเกิดเรื่อยเดินห้าวันที่ จินเทียนวันนี้วัน วันนี้ แล้วคนท่าหลังก็คือ 星期今天星期几ก็คือ วันนี้วันอะไร 星期สัปดาห์ 明天พรุ่งนี้喜欢ชอบ ก็เสริมให้อีกหนึ่ง ต่อไปก็คือแบบ นาชูชูของ อูซูเริ่มส่งก็ยังมีนะ ก็จวดเทียนก็คือ คือ พรุ่งนี้โอ้ย ใช่จวดเทียนก็คือเมื่อวานนี่อ่ะมันคือตรงกับหน้าปกที่บอกไปนี่ คนว่าเนี่ยตรงกันไหม ตรงกับหน้าปกกันเลยนี่ ลองวัดดูว่าตรงกันไหมแต่ว่าเขาลบข้ามเอง Let's read. Listen. 你的生日是几月几号？一月一号。今天星期几？今天星期五。明天星期六。我喜欢星期六。อันนี้ให้เขียนเองนะว่ามันเกิดคืออะไรก็วงด้วย ด้านล่างคือ เป็น Red shirt 星期个一一一星期一，二二二星期二，三三三星期三，四四四星期四，五五五星期五，六六六星期六，七七七星期天。今天星期一，星期一，明天星期二，星期二，昨天星期天，星期天。เขาฟังอีกทีนึงอะ一一一星期一，二二二星期二，三三三星期三，四四四星期四，五五五星期五，六六六星期六，七七七星期天。今天星期一，星期一，今天，明天星期二，星期二，昨天星期天，天星期天。พูดถึงด้วยแบตเตอรี่น้อยก็เลยไม่พร้อมใช้งาน แต่ถ้าแบตเตอรี่น้อยมันจะเปิดแฟลชไม่ได้นะ คือสองเปอร์เซ็นต์เพิ่งชาร์จมาแบบแบบเอง ชงมาเจอ เอ้ยหน้าที่ที่สองเลยอุ้ยชงมาเจออันนี้ ทำไมอะ และอันนี้ก็คือมานี่ ก็คือมาถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้ว สิบห้าทำไปหรือยัง มันคือทำไปแล้วแน่นอนอันทำไปแล้วแน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอน คือยังไม่แน่นอน How today ก็คือสีเส้นไปเทียนคือคนเรื่อคือ นี้ เรื่อคือพระจันทร์ ก็ซันชองก็คืออันนี้ เห็นนะ แสงจะไม่ดีหน่อย คือสีเส้นนะ จะปรับแสงหน่อย แสงให้ต่ำๆหน่อยจะได้มองกันได้ คือต้องวนเทียน จีเสี่ยวเมาสี่วันเสี่ยวเหนียวสิเนี่ยทั้งหมดเลยนะ สี่อันเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเทียนอันที่สองคือจีอันที่สามคือเสี่ยวเดี๋ยวอันที่สี่คือสี่ฮวน โอเค แล้วสี่สิบเอ็ดกันนะ ทำมุกนี้แล้วก็อันนี้คือต้องเติมนะ ให้เขียนพวกนี้ให้ก็ให้เขียนด้วยนะ เอาเขียนว่านี่คืออะไร อะไรแล้วก็ what time is it ก็คือ what time is it ก็คือ现在几点ก็คือ แปด หนึ่งคือแปดแปดสี่สิบเก้ายี่สิบสามยี่ ยี่สิบหก สามสามสิบห้าสี่สิบสี่ ก็สี่สิบเก้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้าก็หกสิบ ด้านล่างก็คือแบบนี้ ให้เขียนขีดอะไรรอบๆพวกนี้สักหนึ่งอัน ก็เขียนก็เขียน เขียนสั้นเขียนยาวด้วยจะเขียนสั้นเขียนยาวว่า ก็คือตอนนี้คือตอนอะไร โอเค นี่คือ คือมันห้ามตัดนะคือ เว้นหน้าสามสิบแปดต้องเป็นหน้าสี่สิบสองเพราะมันจะเป็น จะจีเจียน เขียนไปเลย นี้ ทั้งหมดนะ ก็จบแล้วอ่ะก็จะจบไป เขียนชื่อตัวเองไป ก็เดินแต่ตื่นนอนกี่โมงใส่กี่เบอร์นี่ ไปดูทั้งหมดนี่ ผมให้อีกนิด ห้าสิบเอ็ด โอเควันที่สิบเอ็ดไวมาก คือเหนียวก็คือเหมือนดอกไม้แหละก็คือเขียนไป ตามสองตัว มีต้องทำหมดสี่ตัวแล้วก็เขียน เหมือนด้วยหมีข้าวเขียนไปด้วยทั้งสี่ตัว อันก็เขียนอีกฉุยน้ำที่ ก็ต้องเขียนอีก สี่ตัวด้วยเพราะว่ามันมีระดับที่ คือ เมี่ยนเฉียวแล้วเขียนนี้นะ ก็ดูจากนี้ว่าหนังว่าเมี่ยนเฉียวเหนียวไหนผิงกัวหมี่ฟัน ก็เจียนเกาก็ฉุย โอเคหน้าสี่สิบสองเอ้ย ไม่เหลือ เหลือหน้านี้ แล้วที่เหลือก็คือเฉลย หมดแล้ว คือถ้าอัดอันนี้น่าจะรู้หมดแล้วแหละว่าหนังคืออะไร สี่สิบสอง คือดวงยงเส้น คือยงอะไรให้ดูให้หมดจะไม่พูด นี่คือวงวงก็ตามเลยที่ไม่เข้าพวก อันคือวงอันที่ทั้งหมดไม่เข้าพวกนะ เนี่ยอันนี้ก็คือไม่เข้าพวกวงแชมเปี้ยนเพราะว่ามันคือสถานที่ที่เหลือเป็นของกินเลยสีฮวนสีฮวนก็คือความรู้สึกที่เหลือเป็นร่างกายหมดเลย อันนี้คือ สัตว์แต่ว่าอันนี้คือ คือเครื่องดื่ม อันนี้คือ ความ ความรู้สึกของบทที่หกอันนี้ก็คือ คืออาหารเกี่ยวกับอาหาร ทั้งหมด คือ ปู้ปู้ไม่เกี่ยวเพราะว่า มันคือคือปฏิเสธแต่ว่าที่เหลือก็คือ การดูกันอะไรพวกนี้
ความรู้เขียนว่าได้ความรู้แล้วดูจากจังหวัดอะไรนะครับจุลินทรีย์ตัวนี้ชอบไม่เกินสามสิบห้าองศาถ้าเกินสามสิบห้าองศาก็เหมือนว่าเขาก็ มีชีวิตอยู่ไม่ได้
โอเคจบไปแล้วทั้งหมดสองเล่มนี้ ค่อยกันใหม่นะแต่ว่าอันนี้ค่อยอีกสองเล่มนะ คือ หน้าสิบสองใช่ไหมอันต้องเป็นหน้า หน้าสูงสุดที่ ต้องข้ามอันนี้ต้องข้ามไปอีกเหรอวันตอน ที่เล่มนี้ก็จะจบแล้วอ่ะถึงจะได้มันมีมาอีกก็คือเรื่องเสียของมันนะ ก็คือไป ถ้าจะท้ายอ่ะเหลืออีกสองหน้าสุดท้ายก็ คือสองหน้านี้ ถ้าเหลือสองหน้าสุดท้ายอ่ะ ถ้าเหลือ หน้ารีวิวสองหน้าเนี้ยเขาจะเอาอันนี้ต่อโอเคบายบายบุยบุยเย้